สวัสดีครับผม MR.B นะฮะและในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปชมเรื่องราวของสัตว์จำศีลกันนะครับว่าทำไมสัตว์ถึงมีการจำศีลเพราะอะไรและเพื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมโดยการจำศีลในสัตว์นั้นเป็นช่วงเวลาของการนอนหลับยาวในช่วงฤดูหนาวหรือช่วงฤดูร้อนนะฮะเพื่อให้ร่างกายของพวกมันเนี่ยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับการถนอมพลังงานในร่างกายเอาไว้และสัตว์หลายชนิดทั้งสัตว์เลือดเย็นและสัตว์เลือดอุ่นนะครับก็จะกักตุนสะสมอาหารเอาไว้เนื่องจากในช่วงฤดูหนาวและช่วงฤดูร้อนนั้นอาหารจะหาได้ยากจากนั้นเนี่ยพวกมันก็จะหาที่เงียบสงบและอบอุ่นปลอดภัยสำหรับการนอนนิ่งๆและรอคอยให้อากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยช่วงเวลาในการจำศีลจะเริ่มต้นเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวและสิ้นสุดในช่วงฤดูใบไม้ผลิซึ่งในกรณีในฤดูร้อนนะครับจะสิ้นสุดเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนโดยลักษณะของการจำศีลเป็นแบบครึ่งเป็นครึ่งตายเพราะจังหวะการเต้นของหัวใจช้าลงอุณหภูมิในร่างกายลดลงจนใกล้เคียงกับอุณหภูมิภายนอกหายใจช้าและแผ่วเบาต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากในการตื่นและขยับตัวเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะปกติได้โดยระยะเวลาในการจำศีลต้องใช้เวลาหลายเดือนจึงต้องหาอาหารกักตุนและสะสมไว้เป็นจำนวนมากนอกจากนี้แล้วนะครับการหาสถานที่เหมาะสมสำหรับการจำศีลอาจจะเป็นโพรงไม้ถ้ำหรือรูและสัตว์บางชนิดสามารถตื่นขึ้นมาเป็นครั้งคราวเพื่อทานอาหารและก็กลับไปจำศีลจนสิ้นสุดฤดูนั้นและสัตว์ที่ผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการจำศีลของพวกมันนั้นบอกได้เลยว่าแปลกและน่าทึ่งมากเลยเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นกผู้หลับไหล ว่ากันว่านกชนิดนี้นะครับมีชื่อค่อนข้างแปลกมากเลยทีเดียวมันมีชื่อว่า Common Poorwill หากแปลตรงตัวก็คือ Poorwill นั้นเท่ากับความยากจนแต่จะชื่ออะไรก็ตามนะครับผมคิดว่าชื่อนี้เนี่ยเหมาะสมกับมันมากเพราะนกชนิดนี้นะครับอาจจะเป็นนกชนิดเดียวที่มีโรคแปลกประหลาดที่ส่งผลให้มันมีอาการมึนงงเป็นเวลายาวนานจนถึงขนาดอยู่ในภาวะจำศีลและนี่ก็คือเรื่องราวของนกตัวนี้นะครับมันเป็นนกที่ได้รับชื่อเสียงในฐานะนกสายพันธุ์แรกที่รู้จักที่จะจำศีลเป็นเวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนในถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติซึ่งเคยมีรายงานการบันทึกว่านกชนิดนี้นะครับจำศีลเป็นเวลายาวนานถึงแปดสิบห้าวันโดยชนเผ่าเมืองอเมริกันนะครับเรียกนกชนิดนี้ว่าผู้หลับไหลซึ่งในการเข้าสู่โหมดจำศีลของนกชนิดนี้นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อนกเกิดความเครียดจากสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นการขาดอาหารหรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยโดยประชากรส่วนใหญ่ของนกชนิดนี้นะครับจะพบได้ที่สหรัฐอเมริกาหากเป็นพวกที่อยู่ทางเหนือพวกมันจะเลือกอพยพทางใต้ในช่วงฤดูหนาวแทนที่จะจำศีลและเมื่อพวกมันจำศีลนะครับมันก็มักจะซ่อนตัวอยู่ตามซอกหินเป็นเวลาหลายสัปดาห์ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาวและจะโผล่ออกมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นและมีอาหารเช่นแมลงที่จะหากินได้ง่ายโดยตัวอย่างการจำศีลนะครับจะพบได้ยากในกรณีนกที่ถูกเลี้ยงไว้แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันหากถูกปล่อยให้อดอาหารโดยนักวิจัยพบว่าพวกมันจะออกมาจากโหมดจำศีลเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็นสิบองศาเซลเซียสและกระบวนการการจำศีลนั้นเกี่ยวข้องกับอัตราชะลอการเผาผลาญโดยตรง มันทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างมาก และอัตราการเต้นของหัวใจก็ช้าลง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะทำให้นกนะครับสามารถมีชีวิตอยู่ได้ โดยไม่มีอาหารเป็นเวลานาน และช่วยให้เอาตัวรอดจากความหนาวเย็นได้ กบไม้阿拉สก้า ว่ากันว่ากบไม้阿拉สก้าวูสฟอปนะครับเป็นหนึ่งในสัตว์โลกที่มีขีดความอดทนต่อความหนาวเย็นสูงมาก ถึงขนาดทนทานต่อความหนาวเย็นจัดต่ำกว่าศูนย์องศาได้ โดยไม่เสียชีวิตได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งตามข้อมูลของนักวิชาการที่ศึกษาชีวิตของมันนะครับ กบไม้阿拉สก้าเนี่ยสามารถอยู่ได้รอดในหน้าหนาว ที่มีอุณหภูมิเย็นจัดระหว่างติดลบองศาเซลเซียส ไปจนถึงติดลบสิบแปดองศาเซลเซียสได้เลยทีเดียวครับ ในสภาพอากาศที่ร่างกายของมันเย็นจัดเป็นน้ำแข็ง แต่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยมันก็สามารถกลับมามีชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง โดยกบไม้阿拉สก้านะครับสามารถอยู่ในสภาพจำศีลเยือกแข็งได้เป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ และสามารถทนทานต่อวงจรการจำศีลเยือกแข็ง และกลับมามีชีวิตใหม่ได้ สิบถึงสิบห้า รอบต่อหนึ่งฤดูหนาวเลยทีเดียว และเมื่อมันอยู่ในภาวะจำศีลนะครับร่างกายของมันจะอยู่ในสภาพที่แช่แข็ง ไม่หายใจ หัวใจหยุดเต้น และกระบวนการต่างๆในร่างกาย อย่างเช่นกิจกรรมการย่อยอาหาร และการขับถ่ายของเสียนั้นยุติลงโดยสิ้นเชิง โดยนักวิจัยค้นพบเหตุผลที่ทำให้กบไม้阿拉สก้าสามารถสร้างปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เช่นนี้ไว้ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าในเนื้อเยื่อของมันนั้นมีสารที่ป้องกันการเกิดการจับตัวเป็นน้ำแข็ง โดยลดจุดเยือกแข็งให้ต่ำลง ซึ่งช่วยให้มันเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ แตกต่างจากสัตว์ทั่วไปที่เมื่อพบกับความหนาวเย็นในระดับต่ำจุดเยือกแข็ง เซลล์ในร่างกายก็จะหดตัว น้ำก็จะถูกดึงออกมาจากเซลล์ เพื่อการจับตัวเป็นน้ำแข็ง จนส่งผลให้เซลล์แห้งและตายในที่สุดนั่นเอง โดยนักวิจัยด้านการแพทย์นะครับได้นำเอาคุณสมบัติในร่างกายของกบไม้阿拉สก้ามาใช้ประโยชน์ในการรักษาอวัยวะและเนื้อเยื่อของคน ให้ยังคงสภาพมีชีวิตอยู่ได้ เมื่อได้รับการแช่แข็งเพื่อช่วยยืดระยะเวลาสำหรับการนำเอาอวัยวะไปปลูกถ่ายให้กับผู้คนที่เหมาะสมในสถานที่ต่างๆได้ทั่วโลกนั่นเองนะฮะ เต่าลายตีนเป็ด ว่ากันว่าเต่าลายตีนเป็ดนะครับผ่านช่วงสภาพอากาศอันหนาวเหน็บในแบบฉบับไม่เหมือนใครโดยการหายใจผ่านทางรูก้นซึ่งบ่อน้ำในทวีปอเมริกาเหนือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงฤดูร้อนถึงฤดูหนาวจึงทำให้พวกเต่าลายตีนเป็ดเนี่ยต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดเมื่อบ่อน้ำเป็นแหล่งอาศัยปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้เนี่ยจึงลดอุณหภูมิร่างกายและลดการเผาผลาญลงไปกว่าร้อยละเก้าสิบห้าแต่อย่างไรก็ตามพวกมันก็ยังคงต้องการออกซิเจนในการหายใจอยู่และสัตว์เหล่านี้หายใจด้วยปอดพวกมันไม่สามารถขึ้นบกไปสูดอากาศได้แทบจะกว่าครึ่งชีวิตของพวกมันโดยนักนิเวศวิทยากล่าวว่ามันน่าเหลือเชื่อมากเต่าลายตีนเป็ดจะได้รับออกซิเจนในจำนวนจำกัดผ่านทางก้นของพวกมันในกระบวนการที่เรียกกันว่าการหายใจทางทวารหลอดเลือดบริเวณทางทวารหนักซึ่งเป็นรูเล็กๆอเนกประสงค์ที่สามารถพบได้ทั่วไปในสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิดที่สามารถรับออกซิเจนโดยตรงจากน้ำนั่นเองนะฮะ อยู่รอดด้วยหาง นี่เป็นภาพถ่ายของลีเมอร์แคระเล็กหางใหญ่นะครับที่กำลังโชว์หางที่พวกมันเนี่ยใช้ในการเอาชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตระกูลลิงที่รู้จักกันดีโดยการอาศัยหางของพวกมันนั้นเพื่อความอยู่รอดในช่วงฤดูแล้งกว่าเจ็ดเดือนของเกาะมาดากัสการ์โดยลีเมอร์แคระเล็กหางใหญ่ใช้เวลากว่าครึ่งปีในภาวะจำศีลเทียมพร้อมกับอาศัยไขมันที่กักตุนไว้ก่อนหน้านี้ในหางสำหรับการดำรงชีวิตของมันให้อยู่รอดโดยลีเมอร์ชนิดนี้นะครับปรับตัวโดยลดอุณหภูมิของร่างกายและอัตราการเต้นของหัวใจก็ลดลงจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาทีเหลือเพียงแค่ สี่ ครั้งต่อนาทีเท่านั้นโดยยังคงอัตราการหายใจในหนึ่งครั้งทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาทีสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วการใช้ชีวิตในภาวะจำศีลเทียมนั้นเป็นเวลานานๆถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเนื่องจากสมองจะหยุดทำงานเมื่ออุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสทำให้การนอนหลับไม่สามารถเกิดขึ้นได้และเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการอดนอนเป็นเวลานานๆเนี่ยนำไปสู่สุขภาพที่แย่หรือบางครั้งอาจจะนำไปสู่ความตายได้แต่ลีเมอร์แคระเล็กหางใหญ่นะครับก็สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้โดยนักวิทยากล่าวว่าในช่วงระยะเวลาจาก สองถึงสาม วันไปจนถึง สอง สัปดาห์พวกมันจะเพิ่มอุณหภูมิร่างกายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงซึ่งเป็นจำนวนที่มากพอที่จะทำให้สมองกลับมาใช้งานได้อีกครั้งในเวลานั้นเนี่ยพวกมันก็จะได้รับการนอนหลับเป็นเวลาสั้นๆโดยขั้นตอนนี้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงเวลาเจ็ดเดือนที่พวกมันจำศีลนะฮะ ปลาขอดในแอนตาร์กติกา นักวิจัยอังกฤษสำรวจพบว่าปลาขอดในแอนตาร์กติกาจำศีลได้ในฤดูหนาวที่ยาวนานคล้ายกับเม่นพวกมันอาศัยกักตุนอาหารในช่วงฤดูร้อนที่แสนสั้นเพื่อรับพลังงานอย่างเพียงพอที่จะผ่านพ้นในช่วงฤดูหนาวอันยากลำบากได้โดยพวกเขาเผยว่าปลาขอดที่อาศัยอยู่ในแอนตาร์กติกาซึ่งกำลังเข้าสู่ภาวะหยุดการเจริญเติบโตคล้ายๆกับการจำศีลของเม่นซึ่งเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินทั้งนี้เนี่ยนักวิจัยนะครับทราบอยู่แล้วว่าปลาในแอนตาร์กติกานั้นมีกระบวนการทางเคมีที่สามารถต้านการแข็งตัวในเลือดทั้งยังสามารถช่วยให้ปลาในเขตหนาวฝังตัวเองในน้ำแข็งได้ซึ่งเป็นการปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายอย่างสุดขั้วและดูเหมือนว่าปลาเหล่านี้จะอาศัยประโยชน์จากฤดูร้อนอันสั้นของแอนตาร์กติกาเพื่อรับพลังงานอย่างเพียงพอจากการกินซึ่งช่วยให้ตัวเองเนี่ยผ่านพ้นฤดูหนาวอันยากลำบากไปได้โดยสันนิษฐานนะครับว่าภาวะที่คล้ายกับการจำศีลของปลาเหล่านี้เนี่ยเมื่อเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวเป็นกลไกเพื่อลดความต้องการใช้พลังงานให้น้อยที่สุดนั่นเอง ค้างคาวจำศีลในหิมะ สิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วใดกันนะที่อาศัยอยู่ในรูหิมะของญี่ปุ่นมันคือค้างคาวจมูกท่อที่กำลังจำศีลอยู่หากไม่นับรวมหมีขั้วโลกแล้วแล้วก็ค้างคาวน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวที่สามารถมีชีวิตรอดแม้อาศัยอยู่ในกองหิมะได้ต่างกันตรงที่พวกมันนั้นไม่มีขนหนาและชั้นไขมันเหมือนหมีขั้วโลกในการเอาชีวิตรอดจากหิมะโดยค้างคาวจมูกท่อนะครับจะลดอุณหภูมิร่างกายตลอดจนอัตราการเต้นของหัวใจเพื่อใช้พลังงานให้น้อยที่สุดและนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสงสัยมานานว่าเจ้าสัตว์ขนาดเล็กเหล่านี้สามารถเอาชีวิตรอดในช่วงฤดูหนาวได้อย่างไร นอกจากนั้นสภาพกล้องจับความร้อนยังแสดงให้เห็นว่าค้างคาวสามารถฟื้นคืนอุณหภูมิร่างกายได้อย่างรวดเร็วและบินหนีไปก่อนกองหิมะที่ขุดอยู่จะถล่มลงมาทับพวกมันด้วยซ้ำและสำหรับสาเหตุที่พวกมันนั้นเลือกจำศีลในกองหิมะนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์คิดว่าอาจจะเป็นการเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล่าอีกทั้งยังง่ายต่อการหาน้ำอีกด้วย คางคกจำศีล สำหรับคางคกนั้นนะครับเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกที่มีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอุณหภูมิแวดล้อมไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวอากาศหนาวเย็นมากและน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดอาหารของคางคกขาดแคลนคางคกก็จะลดหรือหยุดกิจกรรมต่างๆเพื่อความอยู่รอดของพวกมันซึ่งช่วงเวลานี้อุณหภูมิในร่างกายของพวกมันก็จะลดลงด้วยและต้องใช้พลังงานมากในการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายคางคกก็จะมุดลงสู่ดินไปนอนนิ่งๆไม่กินอาหารและดึงไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายมาใช้ประทังชีวิตโดยจะเรียกภาวะนี้ว่าคางคกจำศีลและฤดูกาลที่คางคกจะฝังตัวหลบอยู่ในโพรงใต้ดินได้อย่างสมบูรณ์มักจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวและฤดูแล้งซึ่งในประเทศไทยในเวลาช่วงฤดูดังกล่าวนะครับแหล่งน้ำตามธรรมชาติทั่วไปก็จะแห้งขอดอาหารของคางคกก็จะขาดแคลนจึงเป็นช่วงเวลาที่คางคกจะหมกตัวอยู่ในโคลนตามบ่อคูหรือไม่ก็อยู่ในรูนอนสงบนิ่งหลับตาคางคกก็จะปิดรูจมูกและหุบปากสนิทเพื่อให้สูญเสียพลังงานน้อยที่สุดนั่นเองโดยอาหารที่ใช้เลี้ยงตัวเองในระหว่างนี้นะครับก็จะได้จากไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายโดยเปลี่ยนรูปมาจากอาหารที่สะสมในช่วงฤดูกาลที่คางคกนั้นสามารถเลือกอาหารได้นั่นจึงเรียกว่าฤดูกาลที่คางคกจำศีลนั่นเองนะฮะ